นี่เนาะค่ะเนาะเฮาก็ได้เกียรตินะคะได้รับเกียรติจากท่านนายกวิสิทานุวันเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะคะที่สิ
ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมกติพาพี่น้อง มาอยู่วัดบางบดบ้านหวายหลืมครับมื่อนี้ครับ
มานำจุดเทียนจุดธูปเทียนบวงสรวงใน
ผมสิพาพี่น้องมาเบิง เพิ่นสิบวงสรวงพญานาคครับอยู่ซุ้มประตูทางเขาครับ
พิธีในวันนี้เนาะค่ะ
วัดบางบดบ้านหวายหลืมครับมื่อนี้ครับ เดี๋ยว ผมสิอธิบายพิธีการคร่าวๆแป๊บหนึ่งนะครับ
ประทุมนะคะแต่ที่ได้
พี่น้องครับว่า
ให้เกียรตินะคะมาของ
เพิ่นสิเริ่มพิธีสามโมง
พวงมาลัยนะคะแด่
สิบนาทีครับว่าเพิ่นมีพิธีการอย่างนี้ครับ
พญานาคเนาะค่ะเนาะ
ครับพิธีการแรกก็คือ
ค่ะพิธีบวงสรวงมื้อนี้นะคะที่เกิดขึ้นบ่ได้เลยนะคะถ้าบ่ได้ความร่วมมือนะคะจาก
เพิ่นสิจุดเทียนบวงสรวงครับพี่น้องครับ อันดับแรก ต่อไปก็เพิ่นก็สิจุดธูปให้พ่อแม่พี่น้องจุดธูป
พี่น้อง ให้บ้านเวรุมของเฮาสุโขสุคนนะคะเนาะ
คนละหนึ่งดอกครับ จุดมองไหนก็ได้ครับมองเพิ่นมีซุ้มพญานาคครับ ท่านพญานาคเพิ่นมี สองตนครับ
พิธีบวงสรวงนะคะเพื่อที่เฮาสิได้ใส่
ครับต่อไปอ่ะเพิ่นก็
ปักเครื่องบวงสรวงในมื้อนี้นะคะเนาะ
เป็นหน้าที่ของไอ้
ทางวัดเฮาก็ได้จัดเตรียม
พราหมณ์เพิ่นก็สิบวงสรวง
ไว้ให้บริการท่าน
จนจบพิธีครับต่อไปก็
อยู่ทางข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ
พระสงฆ์ให้พรครับ พระสงฆ์เพิ่นก็สิให้พรแล้วก็ คล้องพวงมาลัยพญานาคครับ แล้วก็ต่อไปก็ นางล่ำก็สิล่ำบวงสรวงครับ เป็นเสร็จครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาครับไปเบิ้งเด้อครับ ไปติดตามชมเลยไปครับไปเลยครับผม หามาครับตามผมมาครับแต่ว่าอาจจะมีเต็นใน ประลัมพิธีกลางอยู่เด้อครับอาจจะแนมบ่เห็นครับ หน้าซุ้มประตูครับ หามาครับผมสิพาครับไปเบิ้งครับ ครับนี่พญานาคฝ่ายยิ่งครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งว่าเพิ่นซื้อหยังครับ อ่ามาเบิ้งครับ เดี๋ยวด้วยครับ พวงมาไล่หลุด ครับ พญานาคตัวเมียครับนางพญานาคี นี่นาค กัลยานี่เทวีครับ แต่ว่าอ่านยากจักหน่อยเด้อครับเพราะว่าผมไม่เคยอ่านสักที นี่นะครับ ครับอันนี้ พญานาคตัวเมียครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งพญานาค ตัวผู้ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับมาครับ อ่าครับไปเบิ้งซื้อ ท่านพญานาคตัวผู้ครับ ท้าว สนธยะ ธิราชเจ้านาคราชครับ อ่าครับนี่แหละครับ นี่แหละครับ เพิ่นสิทำพิธีบวงสรวงซุ้มประตู ทำพิธีบวงสรวงพญานาคครับ ครับหลังจากที่ผมอธิบายพิธีการคร่าวๆแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมการประกอบพิธีเลยครับไปเลยครับผม ครับตอนนี้ก็ท่านประธานในพิธีก็ กำลังที่ไปจุดธูปเทียน อยู่ตอนนี้ครับ หลังจากประธานจุดธูปเทียนแล้วแล้วก็ที่เพิ่นก็สิเริ่มทำพิธีครับ บูชาพญานาคมีอยู่สองตนครับ ฝ่ายชายฝ่ายหญิงครับ อยู่หน้าซุ้มประตูทางเข้าวัดบางบดครับ บ้านหวายหลึมครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้ท่านประธานกำลังจุดธูปเทียนอยู่ครับต่อไปก็ ประธานจุดแล้วก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่พี่น้องครับที่มาร่วมงานครับเพิ่นก็สิจุด ธูปจุด เทียนคือกันครับแล้วก็เพิ่นก็สิเอาไป อธิษฐานเอาต่อหน้าพญานาค สององค์ครับฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงครับแล้วก็ปักลงดินนะครับ ตรงไอ้พญานาคอยู่ครับพี่น้องครับแล้วก็อธิษฐานเอาครับ ผู้ใดมักแบบใดก็อธิษฐานเอาครับ ครับนี่นะครับธูปครับ ดอกไม้ครับ เพิ่นสิเฮ็ดมัดไว้เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็ไปบูชาเอามาครับ แล้วก็มาจุดไฟแบบนี้นะครับ ให้มันลุกแบบนี้นะครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องก็ไป อธิษฐานเอาครับ ต่อหน้าพญานาค ฝ่ายชายฝ่ายหญิงครับ คันผมบรรยายผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ได้เลิกงานย่ามดีมื้อนี้นะครับ ครับตอนนี้ท่านประธานพิธีกำลังไอ้ กล่าวปราศัยครับ พ่อแม่พี่น้องอยู่ครับที่มาร่วมพิธีครับมื้อนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นนายกอบต
ค่ะขอขอบพระคุณท่านนายกวิชิตเป็นอย่างสูงค่ะ
ตำบล พระเจ้าครับ ครับ
ผู้ทรงฤทธาบารมีพระศิวะพระอิศวรพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจตุกบาลทั้งสี่
พระเพิ่นก็ดีมา สวดให้พรครับ
อนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจักอนุสีสายะปุริมายะสังฆโตมหิทิโต
เพิ่นก็ได้สวดมนต์ให้พรครับพระหลังจากนั้นก็ตอนนี้พราหมณ์กำลัง
โสปิตุเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจักโสปิตุเห
ทำพิธีอยู่ครับตอนนี้ก็ อันนี้ก็นางล่ำครับ
อนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรายนาครัง
พระตอนนี้เพิ่นก็รอกำลังสิเทศน์ให้พรอยู่ครับตอนนี้ครับ
ทัสสานิธรรมรัตนังสตานันติสังจัตตาโรเตมหาราชา
พราหมณ์กำลังทำพิธีอยู่ครับ
สมันตาจตุโลทิสาจันโทเกวะสุริโยจะเทวสุโตจมาตริ อาโปจะปทวีจเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสห
ครับหลังจากไอ้พราหมณ์เพิ่นไอ้
อิทธิมันโตชุติมันโต
ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สตันตวาชนาสภา ยถาสุขังภริกัมมังรักขันตุละมหาเทวาติ
ท่านประธานพิธีเพิ่นก็สิคล้องพวงมาลัยคล้อง ให้พญานาค
อุกาสาโอกา
อยู่หน้าซุ้มประตูสองตนครับ
โมทนา ด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้พร้อมเพรียงกัน
ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงครับ แล้วก็เสร็จจากนั้นแล้วก็
ขอจงดำรงมั่นอยู่ในความไม่ประมาท
นางล่ำก็สิมาล่ำ ถวายครับต่อไปครับ
อันที่จะรักษาพุทธศาสตร์โดยวิเศษขออำนาจสัพพไทยเทเวศจงบันดาลดลให้เกิดประโยชน์เกิดกุศล
จากนั้นก็จบพิธีครับบวงสรวงครับพี่น้องครับ
ความพิทักษ์รักนาจงบังเกิดมีแก่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติในทุกสมัยโอกาสตลอดกาลก็จงช่วยอภิบาลพระพุทธศาสนากับชาวโลกให้อยู่สบายคลายโศกเกษมสัน ด้วยอนุภาพเทวันอารักขาขอสรรพสัตว์ทั่วโลกาทั้งน้อยใหญ่ จงมีความสุขกายสบายใจอยู่สำราญทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัวจงมีความสุขทั่วกันทุกคนเทอญ อันหนึ่งขออัญเชิญเทพเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์จงเสด็จมาอำนวยช่วยดำรงพิธีกรรมในครั้งนี้ให้สำเร็จกุศลกรรมตามความมุ่งมา่อันหนึ่งท้าวทัตตรัฐมหาราชผู้เรืองเดชประจำต้นเขตทิศบุรพามีเหล่าคนธรรพ์กล้าหาญชาญฤทธิ์เป็นบริวารท้าววิรุณหะอันสถิตด้านทิศทักษิณมีหมู่เทพดาทั้งสิ้นเป็นบริวารล้วนเดชากล้าหาญบรรลือฤทธิ์ท้าววิรูปักขะอันสถิตด้านทิศประจิมภาคมีหมู่พญานาคเรืองฤทธิ์เป็นบริวาร อีกท้าวโลกบาลบรรลุราชผู้ทรงมเหธิอำนาจประจำทิศอุดรมีหมู่อสูรนิกรเหล่ายักษ์อันทรงมเหธิศักดานุภาพเป็นบริวารขออัญเชิญสี่ท้าวโลกบาลจาตุมมหาราชผู้มียศและอำนาจดังพรรณนาจงตามรักษาปวงสัพพบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายผู้เจริญนฤโศกนฤภัยขออัญเชิญเทพไทยทุกองค์จงเสด็จลงมาตั้งจิตประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในงานมหามงคลเพื่อความสมบูรณ์พูนผลแก่ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายทุกประการเทอญ ข้าพเจ้าขอประนบทศนักประนบน้อมพร้อมกายวจีจิตประดิษฐ์เบญจางยุคนหัตถางสุริกร ว
ไหว้พระนะคะรับศีลพรแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นพิธีถวายพญานาคพร้อมกับซุ้มประตูให้กับทางวัดบางบดนะคะ
นะครับได้อยู่ดีไม่แห้งจะละ
ครับสุดท้ายนี่ผมขอจากไปก่อนเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับ
เอาพละอันสองอันเด้อพี่น้องเฮาให้ทั่วถึงกันนะครับ
หักก้อนคำนิดๆคอยโดนครับ
เฮาบ่แรงน้ำใจ นะครับเฮา
คลิปหน้าพอกันไหม
คนไทยชาวพุทธนะครับเฮาบ่แรงน้ำใจ
สวัสดีครับผม